สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปพลังงาน Pick a Card นะคะ เรามาดูว่าใครกำลังคิดถึงคุณจวนใจจะขาดแล้วเอ่ยนะคะ เรามาดูซินะคะ กับ 3 ภาพ 1 2 3 นะคะทำสมาธิค่ะ เลือกไม่ได้ก็หยุดไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆการ support ทุกๆช่องทางมากๆจากใจเลยนะคะทำคลิปให้กับทุกคนในทุกๆวันเป็นพลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องคลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆจากใจนะคะทำสมาธิเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่ 1 นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณจวนใจจะขาด ร้อนๆแล้วเอ่ยนะคะ เรามาดูซินะคะ ความคิดถึงมันทรมานเหลือเกินนะคะ ขอพลังงานคนกองที่ 1 ค่ะ ใครกำลังคิดถึงคนกองที่ 1 นะคะ จวนใจจะขาดแล้ว เรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานคนกองที่ 1 เด็กถือไม้เท้านะคะ คนกองที่ 1 ใครกำลังคิดถึงคุณจวนใจจะขาดแล้วค่ะ อัศวินเหรียญนะคะ ใครคิดถึงคนกองที่ 1 จวนใจจะขาดแล้วเอ่ยนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า มีพลังในตัวเอง มีความกระตือรือร้นในตัวเองนะคะ ดูอาจจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้นะคะ อายุไล่เลี่ยกันหรือว่าอ่อนกว่าเด็กกว่านะคะ หรือว่าถ้าอายุมากกว่าเนี่ยนะคะ ก็จะดู อ่อนกว่าวัยหรือว่ามีความขี้เล่นมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเองนั่นเองนะคะ แต่พลังงานออกมาก็คือเป็นได้ทั้งผู้ใหญ่กว่า อายุมากกว่า แต่ว่ามีความเป็นเด็กนะคะขี้เล่นน่ารัก friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ กระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉง แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่นิ่งๆเงียบๆนะคะ ลึกๆสุขุม friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ชอบแต่งตัวทันสมัยนะคะ ดูดีมีเสน่ห์นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีพลังมีไฟในตัวเองนะคะ ชอบทำนู่นทำนี่มีความกระตือรือร้นนะคะ หยิบปุ๊บทำปั๊บ มีความกระปรี้กระเปร่าในตัวตนของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เฉยๆ นิ่งๆ มากๆนะคะ คนคนนี้ดูเฉยๆ นิ่งๆ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ รู้จักทำงาน รู้จักเก็บเงินนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบ ดูมีโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ ดูช้าๆ อืดๆ ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีไอเดียนะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ อาจจะชอบศิลปะ ศิลปิน อารมณ์เหมือนเป็นคนศิลปะศิลปิน ชอบวาดรูป ชอบฟังเพลง ความคิดสร้างสรรค์ ชอบแต่งตัว หรือว่าเป็นคนที่ มาจากประเทศแฟชั่นก็ได้นะคะ แบบนี้ หรือ เป็นคนที่แบบ ชอบทะเล ชอบน้ำ ชอบธรรมชาตินะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าทำงานเกี่ยวกับ การพัฒนาความคิดการ create design หรือว่าการออกแบบนะคะ หรือว่าในเรื่องของการคิดคำนวณนะคะ แบบนี้นะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วก็เป็นคนที่ สมัยใหม่นะคะ ดูสมัยใหม่ ดูทันสมัยนั่นเองนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความเป็นเด็ก อาจจะชอบทำงานทำเงินชอบเก็บเงินดูนิ่งๆ ดูมั่นคง ดูเป็นคนที่เรียบดูดีมีเสน่ห์นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ หัวการค้า หัวนักธุรกิจแบบนี้ก็ได้นะคะ รู้จักลงทุน รู้จักเก็บเงินทำงาน การลงทุน การคิดไกล การวางแผน อะไรแบบนี้นะคะ มีความกุ๊กกิ๊กขี้เล่นน่ารักในตัวเองนะคะ อาจจะชอบในเรื่องของอะไรใหม่ๆ ชอบสิ่งใหม่ๆ ชอบลอง ชอบท้าทายนะคะ ชอบทำนู่นทำนี่ มีกิจกรรมให้ทำอยู่ตลอดเวลานะคะ อยู่นิ่งๆไม่ได้นะคะ แบบนั้นนะคะ เป็นคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะเคย เพิ่งคุยกันหรือเปล่ากับเขาคนนี้ อาจจะเพิ่งคุยกัน อาจจะเพิ่งรู้จักกันนะคะ หรืออาจจะแบบว่า รู้จักกันมาแล้วสักพักสักระยะหนึ่งแล้วนานแล้วนะคะ เขากำลังคิดถึงคุณจวนใจจะขาดค่ะ คนกองที่1 ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่2นะคะ กองที่2นะ เรามาดูว่า ใครกำลังคิดถึงคุณนะคะ จวนใจจะขาดแล้วเอ่ยนะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานคนกองที่2ค่ะ คนกองที่2ใครกำลังคิดถึงคุณ จวนใจจะขาดแล้วเอ่ย Judgment นะคะ มาเรามาดูกันค่ะ ใครคิดถึงคุณ จวนใจจะขาดแล้วเอ่ย 2เหรียญ ขออีก1ใบค่ะ The Sun อู้ สวยงามจังเลยนะคะ คนคนนี้คุณกับเขา เขาเรียกว่ามีความแตกต่างกันนะคะ อาจจะต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นคนที่มีทั้งความแตกต่างคุณนุชวัยวุฒินะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ อาจจะเคยคุยเรื่องของการ offer การให้ของขวัญ หรือคุยในเรื่องของอนาคตกันไว้นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณดึงดูดหรือว่ารู้สึกคิดถึงรอคอยนะคะ การได้พบเจอกับเขาคนนี้มันเป็นอะไรที่ ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ กับคนคนนี้มีความแตกต่างกัน มีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าเป็น soul connection บางอย่างนะคะ เขาเป็นคนต่างชาติได้ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ มีความพร้อมทุกอย่างในทุกๆด้านนะคะ เป็นคนที่ชัดเจน มีความชัดเจน ในตัวเอง เป็นทั้งคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ ทั้งมีความเป็นเด็ก คุณอาจจะคุยเรื่องของอนาคตกันไว้ คุณอาจจะรู้สึกว่าตกหลุมรักรักแรกพบ รู้สึกว่า spark กับคนคนนี้นะคะ หรือคนคนนี้คุณกับเขาเคยคุยในเรื่องของความชัดเจนกัน หรือว่าเคยคุยเรื่องของการเปิดใจ คุยเรื่องของการตกลงในความสัมพันธ์กันก่อนหน้านี้ หรือว่าคุณกับเขามีบางอย่างที่รู้สึกว่ามัน มันแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับมันจะไปต่อและพัฒนาได้ แต่มันอาจจะต้องรอเวลาแล้วก็ใช้เวลานะคะ หรือว่าคุณกับเขามีข้อประเด็นบางอย่างนะคะ ก่อนหน้านี้ที่จะแบบ ข้อประเด็นที่จะตกลงในความสัมพันธ์กันนะคะ มันจะมีเรื่องของการเปิดใจในความสัมพันธ์เกิดขึ้น การได้ตัดสินใจในความสัมพันธ์เกิดขึ้น เหมือนกับว่าคุณอาจจะ รู้สึกกับเขาคนนี้มากเกินกว่าเพื่อน แต่อาจจะยังไม่ได้เป็นอะไรในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะแบบว่าเรียนรู้กันมา รู้จักกันมา รู้สึกว่ามันดึงดูด รู้สึกว่ามีช่วงเวลาดีๆแห่งความสุขกันแล้ว แล้วก็อาจจะถอยกันไปก็ได้นะคะ คนละพักสักระยะหนึ่งถอยกันไป ต่างคนต่างถอย ต่างคนต่างห่างนะคะ กันไปแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะแบบว่ารอคอยได้กลับมาพบเจอกันนะคะ ได้ ปรับได้จูนได้อัปเดตนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนกับว่าต่างคนต่างไปทำหน้าที่ภาระในเรื่องของการงานทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าถอยห่างกันไปด้วย DY นะคะ ของคนทั้งคู่นั่นเอง เพราะว่ามันเป็นความหยินหยางบางสิ่งบางอย่างที่มีความแตกต่างระหว่างคุณและเขา มี soul connection เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะคุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนโชคดีมากๆที่ได้พบเจอกันนะคะ เป็นโชคดีเป็นอะไรพิเศษที่ได้พบเจอกัน เป็น เขาเรียกว่าเขาอาจจะ พูดในเรื่องของการให้ของขวัญหรือว่าการ offer อะไรบางอย่างกับคุณคุยเรื่องอนาคตแบบ จริงจังกันไว้แบบผู้ใหญ่นะคะ แต่ถ้าเพิ่งรู้จักกันนะคะ ก็เป็นอะไรที่มันใหม่ๆแล้วมัน spark มันรู้สึกว่าถูกชะตารู้สึกใช่รู้สึกชอบแต่ยังไม่ได้เจอก็ได้นะคะ แต่บางท่านถ้าเจอกันแล้วได้เดทกันแล้วแล้วมีเรื่องราวการห่างไป แล้วก็รอคอยการคุยกันการตกลงในความสัมพันธ์กัน ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาได้คุยได้เคลียร์กันว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปต่อได้ไหมนะคะในช่วงจังหวะนี้ เพราะนั้นคนคนนี้เป็นได้ทั้งคนที่อายุมากกว่าคุณ คนที่เป็นคนต่างชาติ คนที่อยู่ไกลเพราะมีความยินหยางเพราะมีความแตกต่างกันเกิดขึ้นนะคะ และคนคนนี้เป็นคนที่มีความดูเป็นคนที่ นิ่งๆ ตรงๆ มีความชัดเจนยังไงไม่รู้นะคะ อาจบางทีบางครั้งการแสดงออกของเขาอาจจะดูตรงๆ แข็งๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสดใส มีความสุข อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ สามารถที่จะทำงานที่ไหนก็ได้ หรือว่าเดินทางรอบโลกที่ไหนก็ได้นะคะ เป็น The Sun นะคะ เป็น The Sun และความยินหยาง เพราะฉะนั้นเป็นความแตกต่างที่คุณไม่เคยได้พบเจอเขาคนนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็เขาอาจจะมีทั้งความเป็นผู้ใหญ่ ทั้งความเป็นเด็กขี้เล่นน่ารัก คือคนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะคะ เป็นคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่ดูเก่งมากๆ ทำอะไรก็เก่ง จับอะไรก็ได้ และเป็นคนที่แปลกด้วยนะคะ แปลกแบบว่า ดูน่าทึ่ง ดูน่าตะลึง ไม่ว่าจะเป็นความมีเสน่ห์ ความเซ็กซี่นะคะ หรือว่าบุคลิกภาพแบบนี้ค่ะ คือเหมือนเขามีอะไรที่ลึกลับแล้วก็น่าค้นหามากๆนะคะ คนคนนี้ดูน่าเข้าใกล้ น่าดึงดูดมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะ พบเจอกับพลังงานที่แตกต่างมากๆนะคะคนกองที่2นะคะ แล้วก็มันมีเรื่องราวของบางอย่างที่ยังไม่จบนะคะ รอคอยการได้กลับมา จูนความสัมพันธ์เริ่มต้นหรือว่าได้ตัดสินใจว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนมากเกินกับเพื่อนแต่มันยังไม่พัฒนาก็ได้นะคะ หรือมันอาจจะมีอะไรที่เป็น อะไรข้อตกลงอะไรกันก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะสำหรับพลังงานคนกองที่2ใครกำลังคิดถึงคุณจวนใจจะขาดค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่3นะคะ พลังงานคนกองที่3 topic ของเราวันนี้ใครกำลังคิดถึงคุณจวนใจจะขาดร้อนๆแล้วนะคะ เรามาดูซินะ ขอพลังงานคนกองที่3ค่ะ มาแล้วนะคะ1ใบ Six of Cups ค่ะ ว้าว คนกองที่3ใครกำลังคิดถึงคุณจวนใจจะขาดแล้วเอ่ยเรามาดูซิ Six of Cups ขึ้นมา9ถ้วยขึ้นมานะคะ อีก1ใบค่ะ5ไม้เท้า9ถ้วย5ไม้เท้า Six of Cups คนคนนี้เป็น เพื่อนสมัยเก่าคนรักเก่าของคุณนะคะหรือว่าอะไรเก่าๆนะคะ Six of Cups เป็นคนในอดีตที่คุณและเขาเคยมีช่วงเวลาแห่งความสุขกันนะคะอาจจะแบบห่างกันไปนานไม่ติดต่อกันแล้วนะคะเป็นปี2ปีแล้วนะคะคนนี้เป็นคนโสดนะคะเพราะว่าขึ้น9ถ้วยโสดแบบ friendly ดูดีมีเสน่ห์มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินอาจจะแต่งตัวดูดีทันสมัยนะคะหรือว่ามีคนเข้ามาชื่นชอบเยอะในตัวตนของเขานะคะมีคนเข้ามาชอบแต่เขาก็ยังไม่ได้ commitment อะไรกับใครเป็นโสดที่มีความอุดมสมบูรณ์มีเสน่ห์ดูเจ้าชู้ดูคาสโนวานะคะ มีทุกอย่างเพียบพร้อมขาดอย่างเดียวคือการแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะความรักนะคะและเป็นได้ด้วยว่าคุณเคยมีความโรแมนติกด้วยกันและกันแล้วมีช่วงเวลาแห่งความสุขเคยไปเที่ยวด้วยกันเคยมี เรื่องราวของการแบบ drink dinner ด้วยกันยามค่ำคืนแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความ เขาดูคิดเยอะคิดมากมีความขัดแย้งในตัวเองนะคะเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองพึ่งพาตัวเองได้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่คุณและเขามีประเด็นกัน ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น เขาดูเป็นนักคิดนักการจัดการนะคะมีระเบียบมีการวางแผนของตัวเองอาจจะเป็นนักวิศวกรนักออกแบบนักวางแผนนักพัฒนานะคะหรือว่าระดับผู้นำเพราะว่าเขาเป็น9ถ้วยละมีความอุดมสมบูรณ์นะคะสามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับความเป็นส่วนตัวของเขานะคะดูมีโลกส่วนตัวนะคะแล้วก็ดูเป็นคนที่ สงบสงบนะคะ แต่ก็เวลาที่ออกสังคมก็ friendly ดูดีมีเสน่ห์เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ เป็นคนที่มีการวางแผน แผนที่ 1 แผนที่ 2 แผนที่ 3 นะคะ คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะคะ นี่คือพลังงานคนกองที่ 3 เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงเรื่องราววันเก่าๆ เวลาเก่าๆ กับคุณนะคะ เขาหวนกลับไปคิดถึงความโรแมนติกระหว่างคุณและเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอนะคะ อยู่ๆความรู้สึกมันคงผุดขึ้นมาทำให้รู้สึกว่าคิดถึงคุณจวนใจจะขาดนะคะ เพราะว่าคุณกับเขามี soul connection คือคุณกับเขาเป็น soul connection คือเป็น soulmate กันนั่นเอง พลังงาน soulmate บางอย่างที่รู้สึกว่าสะเทือนถึงกัน ความรู้สึกคิดถึงกันนะคะ soulmate ที่ยังคงคิดถึงกันอยู่นะคะ มีเรื่องราวที่ยังคงคิดถึงนึกถึงกันอยู่นั่นเองนะคะ เคยเจอกันมาแล้วในอดีตชาติที่ผ่านมานั่นเองนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่ได้เจอใคร แล้วก็มาอยู่ๆมา ดูคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นพลังงานของคนในอดีตชาติที่คิดถึงคุณที่กำลังที่จะกลับมาพบเจอคุณด้วยนะคะ บางท่านถ้าเจอแล้วถ้ามีช่วงเวลา อะไรบางสิ่งอย่างอาจจะได้เจอกับเขาคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยคุยเรื่องของอนาคตกันไว้การวางแผนอนาคตกันด้วยนะคะ หรือว่าการตกลงความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่เคลียร์ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าได้กลับมาเจอกันอาจจะได้อัปเดตพูดคุยกันค่ะ แล้วก็ได้ ดูซิว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นไปต่อไหมนะคะ กับพลังงานคนกองที่ 3 เขากำลังคิดถึงคุณจวนใจจะขาดร้อนๆแล้วเอ่ยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ